สวัสดีครับ บ้านกรอบพระ by ช่างตั้ม นี่เป็นงานที่เรา รอเพิ่งเสร็จนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ลูกตุ้มสร้อย อ่าเดี๋ยวจะทำการตัดออกจากต้น อ่าอันนี้ก็จะเป็นกรอบพระที่ลูกค้า สั่งไว้ ส่วนมากทางเราก็จะทำเป็นออเดอร์ นะครับซะส่วนใหญ่ ย่อยๆก็ หน้าร้านก็มีครับแต่ ก็จะไม่ได้ทำเยอะเท่าไหร่ก็แบบละนิดละหน่อย อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็จะทำเอาไว้นิดหน่อย อ่า หน้าร้านอยู่พระรามสองซอยสี่สิบสองครับห่างจากถนนใหญ่ สองร้อยเมตรนะครับเข้ามาในซอย ร้านอยู่ขวามือครับ อ่าก็มีหลายรูปหลายแบบครับ อ่าจะเป็น มีท้าวเวสหยดน้ำหลวงพ่อลุ่ง พ่อปานอ่ากลมครับ ปิดตา รูปหล่ออันนี้ก็จะเป็นงานเรารับประกันคุณภาพ ให้กับลูกค้าที่นำไปขายต่อตลอดชีพเลยนะครับสินค้ามีปัญหา เปลี่ยนใบใหม่ได้ทันทีครับ อันนี้ก็จะเป็น กรอบเงิน เก้าสิบสองจุดห้า นะครับอันนี้ก็ไม่แพง ถ้าสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือโทรตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นเดี๋ยวจะเอาเบอร์ลงให้ไว้ไว้โทรมา สอบถามได้นะครับ มีหลายแบบครับมีหลายแบบ อ่า อ่า โอเค โอเคมาดูสร้อยครับ อ่าสร้อยก็สร้อยเราก็ทำเองนะครับพวก หัวมังกรหัวมังกรทองหัวมังกรเพชร นี่ นี่ หัวมังกรทอง ครับพวกหัวจรวดลงยาก็มีครับมี มีราคาส่งครับ อ่าพวก เนี้ย อ่าที่หล่อเองครับหล่อเองก็ เราก็ชุบทองชุบด้วยเกลือทองคำแท้นะครับแล้วก็ นำมาลงยาอีกทีอ่ามีมีหลายแบบให้เลือกครับ นี่ ประมาณนี้ครับ